มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ อุโรนานัปการัสสะสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอาทิมัสมิงกายเย มีอยู่ในกายนี้ เกสาคือผมทั้งหลาย โลมาคือขนทั้งหลาย หน้าขาคือเล็บทั้งหลาย ทันตาคือฟันทั้งหลาย ตาโจ คือหนัง มังสังคือเนื้อ หน้าหารูคือเอ็นทั้งหลาย อาทิคือกระดูกทั้งหลาย อาทิมิงสังเยื่อในกระดูก ว่ากลางม้าม หาทยังหัวใจ ยากนางตับ กิโลมะกังผังผืด อิหาตังไต ตับพระสังปอด อันตังไส้ใหญ่ อันตะคุณังไส้น้อย อุทายังอาหารใหม่ กาลิสังอาหารเก่า มาตะเกมาทะลุทางเยื่อในสมองศีรษะ ปีตาน้ำดี เสียงหาน้ำเสลด บุโคน้ำเหลือง โลหิตังน้ำเลือด เสโทน้ำเหงื่อ เมโทน้ำมันข้น อาสุน้ำตา วาสาน้ำมันเหลว เขโทน้ำลาย สิงคาลิกาน้ำมูก ลาสิกาน้ำไขข้อ มุตังน้ำมูก เอวมะยังเมกายโย กายของเรานี้อย่างนี้ อุทางปาทัตลา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อาโทเกสามัตกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตาจากปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ โอโรนานัปการัสสะสุจิโน เป็นไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอย่างนี้แล
อหังสุขิโตโหมิ
นิทุโคโหมิ อาเวโรโหมิ อาพยาปัสโสโหมิ อานิโค มิ สุขีอัตนังปริหารามิ สัพเพสัตตาสุขิตาหุนตุ สัพเพสัตตาอเวราหุนตุ สัพเพสัตตาอัพยาปัชชาหุนตุ สัพเพสัตตาอนิคาหุนตุ สัพเพสัตตาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพสัตตาสัพพทุกขาปมุจจันตุ สัพเพสัตตารัฏฐสัมปติโตมาวิทันชันตุ สัพเพสัตตากรรมสัตตากรรมทายาทากรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสา ยังกัมมังกวิสันติ กาลยานังวาปาปะกังวา สัสสะทายาทาภวิสันติ สัพเพสัตตาสัทธาหุนตุ อาเวลาสุขาสิวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงเป็นผู้ดำรงชีพ อยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กาตังบุญญังพลังไมหัง สัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงได้เสวยผลบุญ ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจแล้วนั่นเถิด
หนังสือทำวัดแปลบ่ถือเป็น บ่เห็น มันดู ทำวัดแปลเห็นบ่ ได้บ่ มันอยู่ในห้อง
สอด
มาทำไม